สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้นะครับเฮาสิมากินซอยจุ๊นะครับ มื้อนี้เสี่ยพีทก็บ่อยู่ดอกครับมื้อนี้ แต่ว่าพวกผมก็ให้เลาสั่งเนื้อไว้ให้พวกผมก็เลยสิมากินโชว์เลามื้อนี้ยึดช่องเลามื้อหนึ่ง มาเฮาเริ่มต้นจากพันตับได้ครับ พันตับได้ เนี่ยครับ ใส่ตับนะครับ เนี่ย ตับกับเนื้อเสือครับเนี่ยนะครับ ห่อใส่กันครับบัดนี้ พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง แจ่วเฮา แจ่วเฮา ต่วย ต่วย ต่วยมา แซ่บคือเก่าหรอครับ มันเนื้อหม่องเก่า กินอะไรก็แซ่บคือเก่า เสียพีทบ่อยู่แซ่บ ผักครับ ผักตามลงไป สุดยอดครับ สุดยอด เต็มปากเลยเนี่ย
มาครับ เปิดตับเลยนี่ เปิดตับกับผักเนาะ
โอ้ ตามห่อผักเลยบ่
ตามห่อผักเลย
ผักขนาด เคี่ยนผัก
นี่ เอาสิ ห่อใส่เลย นี่แหละ นี่แหละ เขากินจังซี่
เอาแจ่ว แจ่ว แจ่ว
อันนี้น้ำนี่ เอา
อุ้ย เนื้อเสือ เอาแจ่ว แจ่ว แจ่ว หาดเลย อุ้ย สุดยอดอีหลีว่ะ
นี่ล่ะ
มึงเนี่ย มา พี่น้องมึงนะ คำบักใหญ่
คำใหญ่
นี่แหละพี่น้อง สไตล์เด็กหอ มื้อนี้เสี่ยพีทก็บ่อยู่ดอกมื้อนี้ ลืมเขาพี่น้อง พวกผมสองคนลืมเขา มานี่ เขา
คำใหญ่ๆ ตัว
ลูกเต๋านี่ ลูกเต๋าพี่น้องเห็นบ่นี่ ลูกเต๋านี่ ลืมกินเลยนะ แจ่ว แจ่ว
ตัดเขาคำใหญ่ๆ สิ
เดี๋ยวจังหน่อยเนื้อมันเหลือสิเฮ็ดลาบ กำลังสิเฮ็ดลาบ แต่ว่ากินโชว์พี่น้องเบิ่งก่อน แซ่บแฮงอีหลีพี่น้อง เนื้อกับเนื้อหม่องเก่าน่ะ เนื้ออยู่หม่องเมืองใหม่ หม่องร้านต้นมะขามอยู่โพนทองนะครับ หม่องเก่า เสี่ยพีทเป็นคนสั่งให้ล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มากินมื้อนี้ ผมก็เลยยึดช่องลาวมื้อนี้ ใส่ลงไปอีก
คุยข้างใน
โอ้ย ข้าวบักใหญ่ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดลาบต่อ แล้วมาเบิ่งผมเฮ็ดลาบด้วยบัดนี้ ครับ อันนี้สิเฮ็ดลาบด้วยบัดนี้ อันนี้เพี้ยของผมก็ต้มแล้วล่ะ เพราะว่าคันบ่กินเพี้ยต้ม เพื่อนๆ เขาก็รับบ่ได้ครับ โอ้ ใส่เบิดนี่ขมจ่วยเลย
ขมอย่างเดาเลยบ่
บ่เดาซ้ำดีครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาใส่แจ่วเฮาอีกจักหน่อยเด้อ ว่าแจ่วเฮารู้สึกว่าหน่อย ผมใส่อีกจักหน่อย นี่ครับ โอ้ถิ่มลงถุงนะครับ นี่ครับเนื้อลาบ เนื้อลาบบักหลายเลย ใส่ลงครับเนื้อลาบ แนวคนมันบ่มีครับมันมีซ้ำนี่ผมก็เลยได้ใส่ถ้วยซ้ำนี่แต่ว่ามันก็คนได้อยู่ดอกครับ เกลี่ยไว้ก่อนเบิ่งเพียนะครับพี่น้อง กำลังเฮ็ดลาบครับ เดี๋ยวผมว่าสิคนต่ออยู่แต่ว่าถามหมู่ผมมาแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกครับ ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว ธรรมดาเลยครับบักพริกเผ็ดก็ใส่หลายครับ บ่เผ็ดก็ใส่หน่อย
แม่ง เป็นเป็ดที่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่เผ็ด ใส่เข้าไปครับ ขมก็ใส่ขมแหละครับแต่ว่าอย่าบ่ขมครับบ่ขมแต่ว่าก็อยากให้เลือด
นี่ที่เด็ด
นี่ครับที่เด็ดเลือดครับเห็นบ่ครับเห็นเลือดบ่
เอา
เลือด เทสูงๆเลยพุ่น
อื้อ
เบิ่งเลือดเนี่ยแดงใจวาย ใส่ผักลงไปครับใส่ผักมานี่
บ่แม่นลาบมันก๋วยเตี๋ยวตัวนี้มันบ่แม่นลาบ
ว่ามันก๋วยเตี๋ยวครับมานี่หมู่กับเฮาก็ขี่รถมา
เอาเสียงดังที่เหนียว
เสียงดังวุ่นวายครับบ่เป็นหยังนะครับ ใส่ผักใส่ผัก ใส่ผัก
ก๋วยเตี๋ยวคักๆ
มันก๋วยเตี๋ยวอะครับนี่ครับ
โอ้ยโย
โอ้เขาคือบอกบาปผมเนี่ยบัดเฮ็ดคลิปคือผู้เฒ่าบัดโอ้
ปากปาก มาเด้อ
ผมก็เฒ่าแน่อยู่หรอกครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องบ่
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เอาซิมก่อนซิมก่อนเดี๋ยวบ่แซ่บคนไหม มาซิม
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆขอคำใหญ่ๆท่านผู้ชมบอก
โอ้ปานไหลสดแถวบัดนี้ครับมีไง เนี่ย
เอา
แซ่บ คือเก่า บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงใส่ผักอีก พูดว่ายังน้อยนะครับขอโทษหลังอยู่หอเนาะบ่ได้อยู่บ้านเจ้าของ ใส่ผักใส่ผัก เนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งคนกินต่อไป โอ้เบิ่งนะหมูเฮาก็ได้เนี่ยนะครับลาบกับ จุ
ลาบเป็นตาสดครับ
ก็เป็นตาสดกับสดทำไมเฮาเอาทำไมเฮาเพื่อนโอ้ยเบิ่งเพื่อนผมสิสดลามเด้อบัดนี้
ไข่แก้ม
เอา
หมดพร้อม เขา
เป็นไงเพื่อน คนใหม่แซ่บบ่แซ่บบ่รอบแรกบ่
จับ
หมดแล้วก็
นี่ก็เขาเอิ้นว่าไก่ ใต้น้ำ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด
โหดเผา
นี่ครับมันว่าเฒ่าก็เฒ่านำกันเบิดแล้วครับกินนำกันเฮ็ดคลิปเรียว
กูมี
กินต่อครับกินต่อมันทันได้แล้วดอก เนี่ยคือเก่า แซ่บ สุดยอด โอ้ยเบิ่งนะครับผมเขากำลังขัวลาบ แต่ว่ากินกันใหม่ยังน้อยอยู่หรอกตอนนี้ แต่ว่ากันนี่ครับ โทรศัพท์ผมมันบ่มีกลับกล้องนะเบิ่งแค่ผมหยิบก็พอแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมบอกว่า reaction การเข้าปากก็คือพอดีนะครับ อ่ะครับเบิ่งนะครับเบิ่งซ้ำนี่ก็พอนี่ คือเก่าครับ ผู้นี้เขาสิกินขัวลาบ เอาลองสดให้ท่านผู้ชมเสียพีดเบิ่งนะครับ
แล้วมาถ่ายดู
โอ้เขาบอกจะเข้ากล้องครับแต่ว่าเขาก็แอบถ่ายคือเอาล่ะเพราะว่านี่ครับเบิ่งนะครับของผม นี่ครับลาบเหลือจะมีแล้วครับผมกินผู้เดียวมันเนี่ยย่างทำนี่ละ
บอกแบบเช็คหน่อยใจครับ
เขาก็ขัวเขาบ้างเข้าปากนะครับเข้าปากโอ้แสบ
ครับ
โอ้ลาบผมก็แสบผมว่าราคาเข้าปากคือแบบ อันนี้ตุ๋นไก่ผมบ่มักจังซี่ผมมักแต่แนวจังซี่
ตุ๋นไก่อะไรของเธอ
จนเฮียแล้วใกล้น้ำ
เข้าใจไหมใช่ใจงาม
ตุ๋นไก่
เอาอยู่
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เขาก็พอแล้วเนาะครับขอบคุณนะครับเขียงเนื้อเมืองใหม่ ต้นมะขามโพนทองนะครับ แซ่บคือเก่า บ่มีเปลี่ยนแปลงแม่นบ่แม่ เอาจะค้ำกันนะ
ต้องพอ
เอ้ยเอาเนื้อสักตอน ท่านผู้ชมเบิ่งตอนจบนะ
สุดท้าย
สุดท้ายตับ
ตับ เบือก
โอ้ไก่บดเอา
โอ้ย
เอาโดนๆเลย
ถิ่มโทรศัพท์ระบาดนี้นี่ครับนี่เห็นสวยแก้วบ่นี่
คือหยังเนี่ยน่ะ
บ๊ายบาย
แซ่บ อ่ะ
เรื่อง
จับ ไปแล้วครับ เจอกันกับอาจารย์พีทนะครับ
บอกค่ะ
ผมก็ว่าสิเศร้าแล้วล่ะตอนนี้มันก็งามโพดไปเย็ดบาทกันนะ เอา เจ้า แซ่บคือเก่า มา มาเพื่อน
นะ
คือเก่า คือเก่า คือเก่าคนกินก็คือเก่า ร้านเนื้อก็คือเก่า
ไปเรื่อย
เมืองเนื้อโพนทองนะครับฝากน้ำ
เมืองใหม่เปล่า
โอ้เดือด ยังไปทัวร์แบบนี้
แซ่บผมเริ่มไปทั่วแล้วตอนนี้